หากคุณลูกค้ากำลังมองหารถที่เรียบหรูช่วงล่างนุ่มและประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น มาพร้อมกับตัวสีบรอนซ์เงินและเป็นรถปลดระวางหน่วยงานค่ะ ใครตามหารถสเปคนี้อยู่นะคะ อย่าลืมติดตามชมได้เลยให้จบคลิป เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เพชรยนต์รถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ ค่ะ วันนี้มาพบเจอกันกับเซลล์น้องหนูเล็กนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ แหล่งรวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในย่านมีนบุรีหนองจอกสุวินทวงศ์เลยสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆขาก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันให้ด้วย และหากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ถูกใจตัวรถหรือสเปครถคันนี้แล้วแคปหน้าจอนะคะ และติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวหนูเล็กพามาชมตัวรถสวยๆ ที่บอกเลยว่าวันนี้คัดตัวเด็ดมาให้จริงๆนะคะสำหรับคันนี้รถปลดระวางหน่วยงานต้องออกตัวก่อนเลยว่าสภาพมาสวยกริบมากๆ เลขไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น กับ Toyota นะคะ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวท็อปสุดเลยพี่ๆขาตัวท็อปสุดเลขไมล์น้อยสภาพรถสวยกริบนะคะ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดกันเลยค่ะสำหรับตัวรถคันนี้ได้ไฟด้านหน้าที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมไฟ Daytime Running Light สังเกตดูไฟด้านหน้านะพี่ๆขาสวยกริบมากๆ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีสะเก็ดหินใหม่มากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกจัดมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดค่ะ พร้อมกับเรดาร์ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าตัวรถเป็นไฮบริดเนื่องจากมีสีฟ้าตรงนี้นะ สัญลักษณ์ของเขาเลย สังเกตไฟจะมีเหลือบๆสีลุ้งอยู่ด้วยนะคะ สีออกฟ้าฟ้าลุงลุงในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ ได้มาเป็นล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กเดิมโรงงานมาเลยค่ะ รับมากับยางมิชลิน ซึ่งตัวยางเนี่ยดอกยางยังลึกมากนะคะ นี่สะพานยางลึกมากใช้งานได้อีกยาวๆค่ะพี่ๆขาช่วงล่างไม่มีสนิมนะคะ ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน ข้างแก้มนะคะเขาก็จะมีโลโก้ตัวไฮบริดติดตั้งมาให้ด้วยค่ะ สีนะลูกค้าค่ะอยากให้มาดูรถตัวจริงมากเลย ยิ่งดูใกล้ๆ ยิ่งเห็นความละเอียดของสีว่าเดิมเนียนบางมากๆนะคะ กระจกมองข้างค่ะ ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ติดตั้ง Blind Spot Monitor มาให้แล้วด้วยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะมือเปิดนี่จะได้เป็นโครเมียมนะคะมาพร้อมกับตัวกระจก part เดิมโรงงานเป็นตัวกระจกนิรภัยมาให้ค่ะ กันเสียงได้ดีมากเลยนะสำหรับตัวรุ่นนี้ โครงสร้างค่ะ ในส่วนของฝาประตูหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ สภาพเดิมเนียนมาเลย สีก็เนียนเนียนนะรถอะไรสวยจริงๆนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝาประตูไม่มีริ้วรอยค่ะนะเขาให้มาเป็นสีดำตัด layer สีเงินนะคะ พร้อมกับตัวกระจกปรับออโต้มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็นี่ตรงนี้เม็ดอาร์คลึกมาก สังเกตดูขอบประตูนะคะ ส่วนเขาส่วนเว้าส่วนโค้งของเขานี่คือไม่มีบิดเบี้ยวหรือผิดรูปเลยนะคะ มาในส่วนของตัวเสา บี ค่ะ โหคันนี้ใครได้ไปนี่คุ้มมาก เสา บี หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขนะ มอกอยู่ครบสติกเกอร์ครบค่ะ และนี่ปีผลิตนะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบทุกอย่างเลย ในส่วนของประตูด้านซ้ายนะเอาฝั่งผู้โดยสารนะคะ ให้ดูโครงสร้างกันเลย โครงสร้างหัวน็อตเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยหมุนขันไขนะคะ สภาพก็เดิมเนียนมาแบบนี้เลย แล้วข้อดีของ Toyota Camry นะคะ ถ้าเทียบกับ Accord คันนี้เขามีตัวม่านบังแดดมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ มันช่วยเรานะในการอำพรางนะคะ ในเรื่องของแดดด้วยนะคะ แล้วก็อาจอยากจะมีความเป็นส่วนตัวก็ช่วยได้ด้วย แผงประตูเนี่ยมีความใหม่ไม่มีริ้วรอยนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ตรงนี้ด้วยค่ะ มีล็อกเด็กมาให้นะ แล้วก็ตัวโครงสร้างประตูส่วนเว้าโค้งเช่นกันไม่มีความโก่งความงอสภาพดีสวยกริบสะโพกไม่มีรอยบุบลักยิ้มนะคะ ไม่มีรอยอ้านะ สภาพดีมาก ไฟท้ายได้มาเป็น แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่ฝังไปราบเรียบเลย สี่ จุดด้วยกันค่ะ ส่วนฝากระโปรงท้ายเขาเนี่ยตกแต่งเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็สลักตัวแคมรี่ไว้ด้วย สวยงามอ่ะ น่าใช้มากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ ในเรื่องของโครงสร้าง มา โครงสร้างฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะ ไล่มาแคมรี่รุ่นนี้เขาก็จะมีการมีพลาสติกมาปิดไว้เพื่อความสวยงามนะคะ แต่ว่าไม่ได้อำพรางความไม่ดีนะ ตัวรถคือเพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เท่านั้นเอง แต่โครงสร้างเนี่ยมาเดิมๆแน่นอนนะคะ หัวน็อตนี่ฝากระโปรงไม่มีรอยหมุนขันไขนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟท้ายเนี่ยไฟเดิมจากโรงงานมาเลยค่ะ ฝากระโปรงไม่มีบิดเบี้ยวหรือผิดรูปนะคะ ไม่โก่งไม่งอนะนี่ฝาท้ายแล้วก็ตัวไฟนะคะ ชุดเดิมจากโรงงานกระจกด้านท้ายค่ะ จากโตโยต้าเช่นกันนะคะ ติดตั้งไลท์ฟ้ามาแล้ว แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ ถาดรองคันนี้ก็มีแถมไปให้ด้วยนะพี่ๆคะแล้วช่องเก็บสัมภาระเขาดูดิ ขนาดโอ้โหโอโถใหญ่มากๆนะคะ กว้างมากเหมาะแก่การขนของสุดๆเลย อ่ะ ชุดอุปกรณ์ค่ะ เครื่องมือแม่แรงมีให้นะคะ แล้วก็ตัวยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีให้ครบถ้วนเลยค่ะ ช่วงล่างตรงนี้นะคะ ไม่มีสนิมนะอ่าสังเกตดูไม่มีสนิมเลยนะคะ มาสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ น่าใช้จริงๆคันนี้บอกเลยว่าใครหารถที่ เรียบหรูใหญ่โตนะคะ ขับสบายตอบโจทย์แน่นอน มากันต่อนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ สะโพกด้านขวานะคะ ไม่มีรอยอ้านะนี่ต่างๆนะคะ สีเสือก็เดียนมากๆ แล้วก็ล้อแม็กเขาก็ไม่มีริ้วรอยหรือว่าไม่มีรอยขีดข่วนเลย ฝั่งนี้นะคะ โครงสร้างก่อน โครงสร้างหัวน็อตเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยหมุนขันไข ไม่มีประวัติถูกถอดเปลี่ยนฝานะคะ ฝาเดิมแท้มาจากโรงงานสภาพนี้สวยกริบมาก แล้วไฮไลท์เลยตัวเบาะนั่งนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยด้วยความที่รถคันนี้นะคะ segment เขาเป็นขนาดใหญ่สุดและสำหรับผู้บริหารจริงๆ ตัวเบาะสภาพดูดิใหม่กริบมากๆพี่ๆขาไม่มีริ้วรอย ไม่มีฉีกขาดชำรุดที่พักแขนนะคะไฮไลท์เลย ที่พักแขนมีปุ่ม control เดี๋ยวหนูขออนุญาตกดนะ แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำตรงนี้ ปุ่ม control ของเขาสามารถปรับเอนเบาะได้นะคะ สามารถปรับองศาเบาะได้ ปรับอุณหภูมิแอร์ได้ เครื่องเสียงสามารถปรับได้นะคะ แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำตรงนี้ คือแข็งแรงทนทานมากๆ แล้วก็ตัวที่พักแขนเขาเป็น soft touch นุ่มมากๆเลย ด้านหลังตรงนี้นิดนึงนะคะ มีช่องสำหรับเอื้อมหยิบของได้เล็กๆ น้อยๆนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องจอดรถข้างทางเนาะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้อีกค่ะมีแอร์นะคะ ที่แยกมาให้แล้วด้วย ปรับอุณหภูมิแอร์ตรงนี้เองได้เลย เนี่ยแหละความ เด็ดความไฮไลท์ของรถผู้บริหารนะคะ บอกเลยว่า Accord ก็ไม่มีนะ Accord ก็ทำไม่ได้นะคะ มาแผงประตูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งคนขับกันบ้าง แผงประตูเขาก็ประกอบไปด้วยตัวกระจกปรับออโต้สี่บานนะคะ อันนี้ก็ปรับตัวกระจกหูช้างอัตโนมัติ แล้วก็มีตัวเซตในเรื่องของตัวเบาะให้ Memory Seat มีให้ สองตำแหน่งเลยค่ะพี่ๆขา เดี๋ยวดูโครงสร้างก่อนค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขเลยนะคะ ฝาแท้เดิมมาเลยค่ะ สวยๆเดิมๆ scuff plate ตรงนี้ไม่มีริ้วรอยนะคะ เสาบีฝั่งนี้สติกเกอร์อยู่ครบ เสาบีไม่มีรอยหมุนขันไข แล้วก็ตัวขอบยางเขา ไม่ใช่รถจอดตากแดดนะ ไม่เปื่อยยุ่ยไม่กรอบนะคะ สภาพคงเดิมมากๆ ตัวเบาะค่ะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว ปีกเบาะไม่มีชำรุดฉีกขาด เบาะเขาเป็นขนาดใหญ่มากนะคะ มีรูระบายอากาศให้ด้วย เพราะอะไรคันนี้ ต้องเข้าไหมเดี๋ยวหนูเล็กเข้าไปให้ชมนิดนึงนะคะ เพราะว่า ลูกเล่นเขาเยอะมากๆนะคะ บางทีเนี่ยหนูเล็กเล่าไปเนี่ยมันก็ไม่ครบ ปรับไฟฟ้านะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตรงนี้เลย มาที่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ ตัวนี้มีการลื่นไถลนะคะ เปิดท้ายแล้วก็มีเปิดฝาถัง ซึ่งตรงนี้ลูกค้าต้องกดค้างไว้นะ มันถึงจะเปิดให้ เดี๋ยวขอกดปุ่มสตาร์ทนิดนึง อ่ะฝั่งนี้นะคะ มันเป็นตัวไฮบริดแค่นี้มันติดแล้ว มันติดแล้วนะคะพี่ๆขา มันจะนิ่งแล้วมันจะเงียบมากๆเลย เวลาเราจะเปิดฝาถังเปิดใดๆเนี่ยเราต้องเปิดค้างไว้ ถ้าเรากดตึ๊ดทีเดียวมันไม่เปิดให้นะพี่ๆขา มาพวงมาลัยค่ะ สวยใหม่มาก ไม่มีรอยถลอกเลยพี่ๆไม่มีริ้วรอย ไม่มีชำรุดฉีกขาดนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเขาเนี่ยด้านซ้ายควบคุมเป็นในเรื่องของตัวเครื่องเสียงนะคะ เป็นในเรื่องของรับสายวางสาย speakerphone ต่างๆ ด้านขวาควบคุมเป็นในเรื่องของตัวการตั้งค่าตัวรถค่ะ คันนี้มีพวก Adaptive Cruise Control นะคะ มีเตือนออกนอกเลนนะคะ มีเตือนก่อนชนนะคะ บอกเลยว่าระบบความปลอดภัยอ่ะเขาจัดมาให้แบบเต็มระบบแน่นอน เพราะป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่เกือบล้านแปดนะคะ คันนี้หายจากป้ายแดงไปครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวดูเลขไมล์ อ่ะ เลขไมล์ห้าหมื่น ไมล์น้อยมาก เลขไมล์ห้าหมื่นนะคะ พี่ๆขาไมล์เดิมด้วย รถหมดสัญญาเช่าเป็นรถระดับผู้บริหารสูงสุดนะคะ ขับเท่านี้เอง ขับไมล์แค่ห้าหมื่นเท่านี้เองนะคะ คันนี้ได้ไปคุ้มมาก ราคาจับต้องได้ด้วย หนูเล็กแจ้งราคาหรือยัง เดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปนะคะ มา มาต่อกัน ในส่วนของตัวเครื่องเสียงมันต้องท็อปอยู่แล้วนะคะ ได้เป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล แบบนี้ไปเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ค่ะ แล้วก็มี Navigator ให้ด้วย อันนี้ระบบนะ เวลาเราสตาร์ทรถนะคะ ตัวไฟฟ้ามันก็ทำงาน ยิ่งเป็นไฮบริดนะ ลูกค้าสตาร์ทรถทิ้งไว้เลย ให้ระบบไฟฟ้ามันได้ทำงานนะคะ ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดมันจะได้ไม่เสื่อมสภาพ เหมือนคนนะคะ ต้องรู้จักออกกำลังกายเขานะ เขาก็จะคงอยู่ เขาก็จะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะ ในอ่านในส่วนของตัวคอนโซลก่อน คอนโซลเนี่ยเขาจะเล่น layer มาเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะคะ แล้วตรงเนี้ยจะซ่อนไฟ Ambient Light ไว้ด้วยค่ะพี่ๆ กลับมาที่หน้าจอต่อ ตรงเนี้ยตัวแอร์นะคะเขาให้แอร์เนี่ยเป็นอิสระ สาม โซนเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่ สอง โซนนะ เพราะว่ามันมีโซนข้างหลังด้วยอิสระเลยใครอยากจะปรับอุณหภูมิแค่ไหนปรับได้เลย Wireless Charger มีมาให้ค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้งานก็ปิดแล้วก็เก็บแบบนี้ได้ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถเป็นช่องเก็บของได้อีก แล้วก็ตรงนี้มีปลั๊กค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ หาก Wireless Charger ไม่พอค่ะ มีเสียบเสียบตัวชาร์จแบตตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะคะ ฐานเกียร์เขาจะเป็นสีเงิน ซึ่งเป็นสีเงินที่ดูพรีเมียมมากๆ มีที่ใส่แก้วน้ำสองตำแหน่งตรงนี้ค่ะ และนี่หนูเล็กนั่งมันนั่งเบาะเนี่ยก็ยังรู้สึกเลยว่าตัวนี้พัดลมนะคะเขาสามารถปรับได้นะ จะจะให้เพิ่มความแรงหรือว่าจะระดับพอดีก็ปรับได้ สาม ระดับเลยทีเดียวค่ะ มาสู่โหมดตัวเกียร์ค่ะ ตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ซึ่งหัวเกียร์มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองตามการใช้งานแต่ยืนยันเป็นหัวเกียร์เดิมเลยนะ อันนี้สภาพเดิมเป็นออโต้แบบถุงนะคะ สามารถ change เกียร์เปลี่ยนโหมดได้นะ มีระบบ Eco Mode ค่ะ Normal Sport Mode ให้เลือกขับขี่ได้เลย อี วี Mode นะคะ เบรกโฮเบรกไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่ามันครบครันจริงๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะคะ กระจกตัดแสงออโต้มีมาให้นะคะ แล้วก็คันนี้หลังคาสลูปของเขาถ้าเกิดว่าร้อนนะคะ มันเลื่อนปิดแบบนี้มันไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ มันก็ดีนะ เพราะว่าถ้าเป็นไฟฟ้าเวลาเราจอดรถตากแดด มันก็เสี่ยงที่ยางจะกรอบ แล้วมันจะทำให้เสื่อมสภาพ อันนี้เราก็เลื่อนแบบนี้ได้เลย และหลังคาสลูปเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะคะ นี่เปิดหลังคาสลูปรับแสงแบบนี้ได้เลยค่ะ พี่ๆขาสังเคราะห์แสงกันไปนะ พี่ๆไฮโซหรูหรามากๆเลย คันนี้มีแอร์แบ็กมาให้เจ็ดใบด้วยกันระบบความปลอดภัยจัดเต็มแน่นอนค่ะ เบาะนั่งด้านข้างอย่าเพิ่งไปไม่พูดไม่ได้นะคะ เบาะนั่งด้านข้างเขาก็จะมีตัวนี้สามารถปรับนะคะ ตรงนี้ได้แต่เขาไม่ได้ให้คนข้างๆปรับนะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้คนด้านหลังนะคะเขาเอื้อมมาปรับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นรถผู้บริหาร ด้านหลังเขาก็จะต้องใช้พื้นที่นะคะ ก็จะปรับตรงนี้เองได้เลยเนาะประมาณนี้ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกัน ว่ารถเลขไมล์ขนาดนี้นะคะ เลขไมล์สี่หมื่นปลายห้าหมื่นแล้ว เพราะตอนแรกอะตอนมาใหม่ๆอะสี่หมื่นแบบสี่หมื่นปลายเลยจะห้าหมื่นอันนี้เรามีการวิ่งไปสักนิดนึงนะคะ มันก็เลยอยู่ที่ห้าหมื่นกิโล สำหรับตัวห้องเครื่องต้องบอกเลยว่าผู้หญิงขับได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวฝากระโปรงไม่หนักเลย นี่มันเป็นโช้ค มันเป็นโช้คแบบนี้ค่ะ เปิดได้แบบง่ายๆ โอ้โห เปิดมา สะอาดใหม่มาก พี่ๆค่ะตัวเครื่องเดิมเลยจากโรงงานฝาครอบเครื่องอยู่ครบนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นกระแสไฟฟ้าบวกกับตัวเบนซินนะคะ ซึ่งทำงานควบคู่กันไป เขาจะมีกลไกในการตัดสลับของเขาเองนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปกดโหมดเปลี่ยนอะไรของเขาเลยเนาะ มันไม่เหมือนกับตัวแก๊สนะคะ อันนี้มันทำงานของมันเองเลย แล้วก็ตัวนี้วิ่งได้อยู่ที่สูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ความแรงเนี่ยถามว่าจะไปสู้น้ำมันล้วนได้ไหม อาจจะแผ่วต้นสักนิดหนึ่ง แต่ถามว่าอยู่ในอัตราเร่งที่กำลังโอเคเลยนะคะ ในส่วนของนี่เบ้าโช้คใหม่มาก ไม่มีรอยสนิมเลยแม้แต่นิดเดียว คิว ซี อยู่ครบเม็ดอาร์คลึกๆนะคะ นี่สวยงามฝาทุกอย่างอยู่ครบถ้วนค่ะ โคมไฟ โคมไฟเดิมค่ะ โคมไฟไม่มีแตกหักนะคะ สภาพนี่แบบนางฟ้าจริงๆ คันนี้ต้องบอกเลยว่านางฟ้ามากค่ะ โคมไฟไม่มีรอยแตกหัก เบ้าโช้คนะคะ ด้านขวาเม็ดอาร์คลึกไม่มีสนิมเช่นกันค่ะ แล้วตัวโช้คเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นี่ขอกลับมาที่โช้คนิดนึง ที่หนูเล็กเปิดนะคะ ไม่มีเสียงเอียดอาร์ตไม่มีรอยรั่วน้ำมันนะคะ สภาพนี้ใหม่มากนะคะ มาฝากระโปรงค่ะ ฝาแท้เดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีรอยหมุนนะคะ ไล่ขึ้นมา ฝาแท้เดิมไม่โก่งไม่งอสติกเกอร์นี่อยู่ครบทุกจุดเลย เม็ดอาร์คลึกชัดเจนแบบนี้นะคะ สวยแบบนี้หัวน็อตฝั่งนี้ค่ะ นี่เดิมๆไม่มีรอยหมุนนะ แล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนก็คือ ต้องเรียกว่าใหม่มากนะคะ คันนี้ใช้งานไปอีกยาวๆเลยค่ะ เป็นสิบปียังได้เลยนะคะ ตอบโจทย์ไหมพี่ๆ คันนี้ที่พูดไปนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าขนาดหนูเล็กเป็นคนรีวิวเอง ก็ยังอยากได้เองเลยนะสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium สำหรับราคานะคะ เสนอขายกันอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเรทอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะคะ รายได้หนูเล็กขอสัก สามหมื่นสี่พัน ขึ้นไป ถ้าจะเช่าซื้อคนเดียวนะ สามหมื่นสี่พัน คนเดียวจบค่ะ แต่ถ้ารายได้ไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาบุตรมากู้ร่วมกันได้เลยค่ะ เครดิตดีมีชัยไปกว่าครึ่งจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย และตอนนี้มีแคมเปญสำหรับลูกค้าที่อยากได้เรทดอกเบี้ยพิเศษไปชนป้ายแดง หนูเล็กมีเรทดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสองเก้า ให้ พิเศษสุดๆเลย เราไม่เคยมีแคมเปญนี้มาก่อน ต้องบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถกลับบ้านช่วงเทศกาลรีบเข้ามาด่วนเลยนะ เพราะว่า วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ on air วันไหนด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามันช้าเกินกว่านี้ มันจะต้องเป็นปีหน้าแล้วมันจะไม่ทันกับการใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ แล้วตัดสินใจได้ว่าคันนี้แหละอยากได้ชอบแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งรายละเอียดเข้ามานะ จะลิงก์ด้านล่างนะคะ คลิกไลน์เข้ามาก็ได้หรือจะโทรมายิ่งดีเลยค่ะ โทรมาแจ้งว่าดูคลิปหนูเล็กมา ให้หนูเล็กเป็นคนดูแลนะคะ ดูแลตั้งแต่เริ่มพาดูรถ ทดลองขับ ส่งมอบรถบริการหลังการขาย เจอกับหนูเล็กทุกรอบเลยนะคะ ติดต่อหาได้ตลอดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ เดี๋ยวหนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ